สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในเรื่องชนิดและขนาดของหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งแบ่งตามลักษณะการทำงานนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะครูขอแนะนำตัวก่อนครูชื่อนางสาวกัญญาพิดาหวัง หรือเรียกสั้นๆว่าครูนัทก็ได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ส่วนครูชื่อนางสาวธัญชนกบุญยอดนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูจอยนะคะ
ครับ
ค่ะ ก่อนจะมาเข้าบทเรียนกันนะคะ เดี๋ยวครูจะมีของให้นักเรียนได้ลองดูกันก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณครูจอยไปแจกให้นะคะ
ครับนะ ครูให้บอกให้ยังไง
ลองสังเกตกันดูนะคะว่าเป็นยังไง
ครับ
ลองดูเลยนะคะ มีอะไรบ้างข้างใน นักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่ครูแจกไปเนี่ยคืออะไร
หม้อแปลง
หม้อแปลงครับ
อ๋อโอเคค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วนักเรียนเห็นไหมคะว่าภายในหม้อแปลงประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะสุ่มถามนักเรียนนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
ลวดทองแดงครับ
มีอะไรบ้างคะธีรพล
มีขดลวดทองแดงครับ มีแกนเหล็กครับ
วชิระกับวีรพัฒน์ค่ะ
มีแกนเหล็กครับ แล้วก็ขดลวดทองแดงสายไฟครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เย้
แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าหม้อแปลงเนี่ยทำงานอย่างไร
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอคะ
ครับ
หม้อแปลงเนี่ยจะแปลงแรงดันไฟฟ้านะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องชนิดและขนาดของหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งครูเลือกหัวข้อแบ่งตามลักษณะการทำงานมานะคะ
ครับ
โดยมีวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะคะ 1. จำหลักการทำงานของหม้อแปลงกำลังได้ 2. บอกหลักการทำงานของหม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ครูก็มาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Think Pair Share นะคะ เคยเรียนกันไหมคะ
ไม่เคยครับ
เดี๋ยวเรามาเรียนกันในคาบนี้ได้เลยค่ะในขั้นตอน Think เนี่ยครูจะมีคำถามให้นักเรียนสองข้อ ข้อที่หนึ่งหลักการทำงานของหม้อแปลงกำลังเป็นอย่างไร ข้อที่สองหลักการทำงานของหม้อแปลงอิเล็กเป็นอย่างไร นักเรียนลองนึกภาพดูนะคะว่า หลักการทำงานของแต่ละหม้อแปลงเนี่ยทำงานยังไง พอจะนึกออกไหมคะ
แปลงไฟ
ค่ะ
นึกไม่ออกครับ
แล้วทั้งสองอย่างมันแตกต่างกันยังไงคะ
ใช้ในงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ
วชิระคะ
หม้อแปลงกำลังใช้ในงานระบบไฟฟ้าครับ แล้วก็หม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์ใช้กับพวกอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็แผงวงจรอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะประมาณนั้นนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอน pair นะคะครูจะให้นักเรียนจับคู่เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ที่ได้ค้นคว้ามานะคะ จับคู่กันได้เลยค่ะไหนใครไม่มีคู่บ้าง
ผมครับ
ไม่เป็นไรนะคะ อยู่คนเดียวได้นะคะ
ครับ อยู่คนเดียวมาตลอด
เดี๋ยวครูจะไปแจกกระดาษแล้วก็ใบเนื้อหาให้นักเรียนนะคะ
ได้ครับ เขียนในแผ่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ดีครับ
เขียนในโทรศัพท์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ดูใบเนื้อหาได้เลยนะคะ
ครับผม
ครับ
หรือว่าจะหาในอินเทอร์เน็ต
โทรศัพท์
ChatGPT ได้หมดเลย
โอเคครับ JB ได้ไหมครับ
ได้
ได้ค่ะ
ขอดูจุดหน่อยครับ
ไว้เวลา 5 นาทีนะคะ
ครับ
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 ครับไม่มีปากกาครับ
ปากกาคะ
ครับผมจำโจทย์มาได้ครับ
ครูนัทย้อนมาเลย
โจทย์ก็ประมาณนี้นะคะหลักการทำงานของหม้อแปลงกำลังก็หลักการทำงานของหม้อแปลงอิเล็ก
โอเคครับ
นักเรียนสามารถสแกนบาร์โค้ดหน้าที่2ของใบเนื้อหาได้เลยนะคะ
ตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ทำได้ไหมคะวชิระ
ได้ครับแต่ โอเคได้ครับ
นักเรียนห้องนี้ตั้งใจกันมากเลยค่ะคุณนะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับ
ลองทบทวนดูอีกทีนะคะ
ได้ครับ
สามารถวาดรูปหม้อแปลงไปได้เลยนะคะ
วาดรูปแบบนี้เลยแล้วไหม
ค่ะ
เหลือเวลาไม่มากแล้วนะคะ เหลือเวลาอีก2 นาทีค่ะ นักเรียนอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์นะคะ
ขอโทษครับ
ให้ใช้ในการหาข้อมูลนะคะ ทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะ
แป๊บนึงครับ
ค่ะนักเรียน หาเจอไหมคะ
เกือบเจอครับ
เกือบแล้วค่ะ ก็หาให้เจอนะคะ จะหมดเวลาแล้วนะคะ เสร็จกันยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวครูจะไปในขั้นตอนต่อไปนะคะ ในขั้นตอนแชร์ครูเนี่ยจะให้นักเรียนออกมาหน้าชั้นเรียนแล้วก็นำเสนอในสิ่งที่ตนเองเขียนในกระดาษนะคะ ออกมาได้เลยค่ะ วชิระออกมาเลยค่ะ
เขียนในโทรศัพท์
ในโทรศัพท์ได้ไหมครับ
ออกไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
บรรยายให้เพื่อนฟังเลยค่ะ สิ่งที่ตนเองได้ค้นหามา
โอเคครับ ครับ
ผมชื่อนายวัชระคงแก้วนะครับ
ครับ การ หลักการ อะไรวะหม้อแปลงหลักการ หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ข้อที่หนึ่งหม้อแปลงไฟฟ้าใช้สำหรับการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นหลักการที่กระแสไฟฟ้าส สลับ AC ที่ไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิ จะสร้างสนามแม่เหล็กรอบๆขดลวด เพื่อสนามแม่เหล็ก นี้ ตัดผ่านขดลวดทุติยภูมิทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าในขดลวดทุติยภูมิครับ แล้วก็ ข้อที่สองนะครับ
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
หม้อแปลงไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แปลงแรงดันไฟฟ้าและความถี่โดยใช้เทคโนโลยีที่ต่างจากหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังทั่วไปทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มีขนาดเล็ก ลงมากครับ น้ำหนักเบา และมีประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับใช้งาน ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เช่น วงจรแหล่ง วงจรแหล่งจ่ายไฟฟ้าเพื่อ สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็ก เป็นต้นครับ
โอเคค่ะ
ตบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
เชิญวิรพัฒน์ได้เลยค่ะ
ครับ
แนะนำตัวให้เพื่อนได้รู้จักก่อนนะคะ
ชื่อนายวีรพัฒน์ครับนามสกุลหนูนาคชื่อเล่นชื่อบ่าวครับ หม้อแปลงกำลังนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปลงแรงดันไฟฟ้าในระบบไฟฟ้านะครับ โดยมีหลักการทำงานตามกฎเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ก็จะมีขดลวดปฐมภูมินะครับ การเหนี่ยวนำแม่เหล็ก ขดลวดทุติยภูมิ การเปลี่ยนแปลงแรงดันไฟฟ้าครับ ส่วนหม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์เป็นหม้อแปลงที่ใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เช่นในอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ใช้แรงดันต่ำครับ เช่นอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ไฟสำหรับแสงสว่าง หม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์มีหลักการทำงานคล้ายกับหม้อแปลงกำลังครับ
โอเคค่ะตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้คุณครูจอยนะคะ มาสรุปเนื้อหาให้ฟังนะคะ
หลักการทำงานของหม้อแปลงกำลังนะคะ หม้อแปลงกำลังเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่สำคัญมากในการส่งและจ่ายกระแสไฟฟ้า โดยมีหน้าที่หลักในการแปลงแรงดันไฟฟ้า จากระดับหนึ่งไปอีกระดับหนึ่ง โดยอาศัยหลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ หลักการทำงานโดยละเอียด 1. ขดลวดปฐมภูมิ เมื่อต่อแหล่งจ่ายเข้ากระแสสลับเข้ากับขดลวดปฐมภูมิ กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านขดลวดทำให้สนามแม่เหล็กสลับขึ้นภายในแกนเหล็กของหม้อแปลง 2. แกนเหล็ก แกนเหล็กทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการส่งผ่านสนามแม่เหล็ก จากขดลวดปฐมภูมิไปยังขดลวดทุติยภูมิ 3. ขดลวดทุติยภูมิ สนามแม่เหล็กที่สลับไปมาตัดผ่านขดลวดทุติยภูมิทำให้เกิดแรงเคลื่อนเหนี่ยวนำขึ้นในขดลวดทุติยภูมิตามกฎของฟาราเดย์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์กันต่อนะคะ หม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าหม้อแปลง switching เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่แปลงแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ จากระดับหนึ่งไปยังอีกระดับหนึ่งค่ะ เช่นเดียวกับหม้อแปลงไฟฟ้าทั่วไป แต่จะมีหลักการทำงานที่แตกต่างกันค่ะ โดยอาศัยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กำลัง เช่นทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET เพื่อควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้านะคะทำให้มีประสิทธิภาพสูงและมีขนาดเล็กกว่าค่ะ หลักการทำงานนะคะ การแปลง AC เป็น DC นะคะ แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับที่ป้อนเข้ามาจะถูกแปลงเป็นกระแสตรงหรือว่า DC นะคะ โดยวงจรเรียงกระแส การสับเปลี่ยนนะคะ วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะทำหน้าที่สับเปลี่ยนกระแสตรงให้เป็นสัญญาณพัลส์ที่มีความถี่สูงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ นักเรียนหยิบมือถือขึ้นมาได้เลยค่ะ
หยิบมาสแกนได้เลยนะคะ รอสักครู่นะคะ
ครับ
สแกน QR code ได้เลยค่ะ
หรือว่าจะกรอกรหัสของพินได้นะคะนักเรียน
ได้ครับ
สแกนได้ไหมคะ พี่เราคะสแกนได้ไหมคะ
สแกนได้ครับ
เข้ากันครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
งั้นกดเริ่มเลยนะคะ
ครับผม
หม้อแปลงกำลังทำงานตามหลักการใดคะนักเรียน
หลักการอะไรคะ
คิดแป๊บนึงนะครับ
โอเคค่ะ ทำงานโดยหลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ต่อมาเราไปข้อถัดไปกันนะคะ
เย่เย่
เย่เย่ใครคะเย่เย่ <laughs>
ในหม้อแปลงกำลังเมื่อมีกระแสไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิจะเกิดอะไรขึ้นคะ
แป๊บนึงนะครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
คิดก่อนนะครับ
ตอบ
ยากไหมคะข้อสอบของครู
ไม่ครับ
ตอบอะไรคะ การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าผ่านแกนนะคะ ถูก2คนค่ะ
เย
คนไม่เป็นไร่นะคะ มีข้อต่อไปค่ะ
โอ้น้องบ่าวหมู
น้องบ่าวหมูเด้งนะคะ ข้อต่อไปค่ะ
ปัจจัยใดที่มีผลต่อประสิทธิภาพของหม้อแปลงกำลังค่ะ
อะไรดีนะ
ข้อไหนคะ
จอชิงนะ
อัตราส่วนการหมุนของรอบขดลวดนะคะ ตอบถูกสองคนอีกแล้วนะคะ ใครถูกคะ สองคน น้องบ่าวหมูเด้งกับฝ้ายทันใจไหมคะ
ข้อต่อไปค่ะ ในการทำงานของหม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์ข้อใดอธิบายถึงหลักการทำงานได้ถูกต้องค่ะ
ข้อนี้นะคะตอบทำงานที่ความถี่สูงเพื่อประสิทธิภาพนะคะ
ไหนใครถูกบ้างคะข้อนี้
ไม่มีเลยครับ
ตอบกันละก่อนพี่
น้องบ่าวหมูเด้งก็ยังนำที่หนึ่งนะคะ
มีกี่ข้อครับครู
มี10ข้อค่ะ
โอ้เยอะจังเลย
ตอนนี้ข้อต่อไปเลยนะคะ
ครับ
อะไรคือส่วนประกอบหลักของหม้อแปลงกำลังค่ะ
อะไรนะครับ หม้อแปลงกำลัง อืม
อะไรนะ
จะช้าได้ช้าเร็วงามเร็ว
อ่า
ตอบข้อไหนกันคะ แกนเหล็กกับขดลวดนะคะ ตอบถูกทั้งสามคนเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน
คุณครูต้องมีรางวัลให้เลยนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูหารางวัลมาให้นะคะ
ไม่เอาหม้อแปลงนี้นะ
เย่เย่ขึ้นมาแล้วฝ้ายตันใจลงไปอีกแล้ว ข้อที่6ค่ะ
ปัญหาการสูญเสียในหม้อแปลงกำลังมักเกิดจากสาเหตุใดค่ะ
ตอบถูกสองคนอีกแล้วนะคะ ข้อนี้การใช้แกนพลาสติกกับแกนแทนแกนเหล็กนะคะ
ไม่มีใครถูก
ได้อะ
ไม่มีใครถูก
อ๋อ ไม่มีใครถูกนะคะ ขออภัยค่ะ คุณดูผิด น้องบ่าวหมูเด้งก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ข้อต่อไปข้อ7
วัตถุประสงค์หลักของหม้อแปลงกำลังคืออะไรคะ
ข้อนี้ตอบถูกทั้งสามคนนะคะ ปรับระดับแรงดันไฟฟ้านะคะ ข้อต่อไปได้เลย น้องหมูเด้งก็ยังอยู่ที่หนึ่งนะคะ ข้อ8ค่ะ
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับหม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ข้อใดนะที่ตอบ ข้อนี้ตอบถูกสองคนอีกแล้วนะคะ ข้อนี้ก็คือคำตอบคือใช้สำหรับการแปลงแรงดันไฟฟ้าต่ำในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เย่เย่ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นที่หนึ่งน้องบ่าวหมูเด้งลงไปที่สามแล้วนะคะ
หม้อแปลงกำลังมีโครงสร้างหลักกี่ส่วนคะ
โอเคสองส่วนค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน น้องป้ายทันใจได้ที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตามมาด้วยน้องบ่าวหมูเด้งแล้วก็เย่เย่นะคะ
อะไร
ข้อนี้นะคะตอบหม้อแปลงกำลังใช้งานระบบไฟฟ้ากำลังสูงหม้อแปลงเล็กใช้งานกับระบบวงจรไฟฟ้าแรงต่ำนะคะ ใครถูกหมดบ้างคะ
ผมครับ
เอ้ยเก่งจังเลย
ว้าว
ค่ะ วันนี้ที่ครูได้สอนไปครูสอนหม้อแปลงกี่ชนิดคะนักเรียน
สอง
สองครับ
ค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ